รูปไม่หล่อไม่สิทธิ์ไม่คลา เธออยากจะนับเธอเป็นแฟนห้องไม่รวยมีสิทธิ์ไหมครับเธออยากจะขอควงแขนในสถานะแฟนของเธอ อยากเป็นแฟนกับเตงจังเลย
อุ้ยหรือว่าช่วงนี้หนูหน้าบานไปนะหนูว่าหนูต้องไปฉีดโบท็อกซ์เพิ่มละ
ฉีดโบท็อกเลยเหรอวะ
ใช่หูตาหนูก็เนี่ยเดี๋ยวหนูจะไปทำสามชั้นครึ่ง
เฮ้ย
แค่นี้ไม่โอเค
สามชั้นครึ่งมันเยอะไป จะนำเทรนไปไหน
ต้องนำเทรนพี่ไม่ได้เดี๋ยวสู้กับเพื่อนไม่ได้นะ
จมูกจมูกเพิ่มอีกหน่อย มันแมบไป
นั่นเลยดีพี่
เออทำจมูกหน่อยเฮ้ยแต่ถ้าอยากสวยนะ ไปยันฮี
หืม
แต่ถ้าอยากได้แฟนดีๆนะเดี๋ยวพี่ไปยันบ้าน
โอ้โหชิบหายมุกกูไปแดกแล้วโอ้โหเซ็งเลยโอ้โหสาวปูมุกมาอย่างดีโอ้
ไม่รวยมีสิทธิ์ไหมครับเธออยากจะขอควงแขนในสถานะแฟนของเธอ อยากเป็นแฟนกับเตงจังเลย